แผนการเรียนภาษาไทยสังคมศึกษา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะทางภาษาและทักษะทางสังคม รู้จักใช้เทคโนโลยีในการศึกษาค้นคว้า รักภูมิปัญญาไทยและท้องถิ่น ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องในฐานะภาษาประจำชาติ ผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะทางภาษาทั้งการอ่าน การเขียน การพูด การศึกษาวรรณคดีและวรรณกรรมนอกจากนี้ในด้านสังคมศึกษา ผู้เรียนสามารถนำความรู้ในด้านศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม หน้าที่พลเมือง เศรษฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และภูมิศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และการศึกษาต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ลักษณะพิเศษของห้องเรียน เป็นหลักสูตรที่เน้นการเรียนภาษาไทยและสังคมศึกษา เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการใช้ทักษะทางภาษาในด้านต่างๆ เช่น การพูด การอ่านวรรณคดี การอ่านวรรณกรรม การเขียนร้อยแก้ว และร้อยกรอง ทักษะการอ่านวิเคราะห์ และสังเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ เกิดความกล้าแสดงออก สามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องเหมาะสมในด้านสังคมศึกษา นักเรียนจะได้เรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ เช่น ศาสนาเปรียบเทียบ กฎหมายในชีวิตประจำวัน การเมืองการปกครอง เศรษฐกิจโลก ภูมิศาสตร์ อาเซียนศึกษา ประชากรศึกษา เหตุการณ์ปัจจุบัน เพื่อพัฒนาผู้เรียนทางด้านความรู้ ทักษะ เจตคติ เพื่อเตรียมความพร้อม สู่การเป็นพลโลกอย่างสมบูรณ์
กิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์
กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาทางภาษานอกสถานที่
กิจกรรมวันอาเซียน
กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ
กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น
กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมค่ายคนรักภาษาค้นหาอัจฉริยภาพ
การแข่งขันทักษะทางวิชาการทั้งในและนอกสถานศึกษา การศึกษาต่อ นักเรียนสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในคณะและสาขาต่างๆ อาทิ คณะมนุษยศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ สาขาภาษาไทย คณะสังคมศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ สาขาประวัติศาสตร์ สาขาภาษาไทย คณะรัฐศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ เป็นต้น
การประกอบอาชีพ สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น ครู อาจารย์มหาวิทยาลัย นักเขียน นักพิสูจน์อักษร สำนักพิมพ์ สำนักข่าว นักการปกครอง นักเศรษฐศาสตร์ นักการทูต นักสังคมสงเคราะห์ นักโบราณคดี นักการเมือง นิติกร ตำรวจ และอาชีพอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง
มาเป็นครอบครัวไทยสังคม
มาเป็นครอบครัวไทยสังคมด้วยกันนะคะ
ด้วยกันนะครับ